ครับ สวัสดีครับ พบกับผมแอดนานในเก๋าฮอลิเก๋าฮอลิเดย์อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อช่วงเย็นก็น่าจะได้พบกับสิ่งแปลกใหม่นะครับ ก็คือสมาชิกใหม่ของเรา แอดบาน แอดบานนี่มีหน้าที่เหมือนไกด์นะครับ เขาจะพาเราไปเที่ยว เดี๋ยวเขาจะไลฟ์สดให้ให้เราดูแต่ละจังหวัดมีที่ไหนที่น่าเที่ยวบ้าง ส่วนตอนเย็นเอ้ยส่วนตอนหัวค่ำอย่างนี้ก็เป็นเวลาของผมแอดนานในการทำอาหารนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจเก๋าฮอลิเดย์แล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube นะครับ เก๋าฮอลิเดย์รวมทั้ง Instagram แล้วก็ TikTok ด้วย ส่วนเมนูวันนี้ของเราก็จะเป็นผัดตั้งโอ ผัดหมูกับตั้งโอนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่หมู แล้วก็ ต้นตั้งโอนะใบตั้งโอ แล้วก็กระเทียมสับ ซึ่งวันนี้ผมเตรียมเตรียมมาก่อนหน้านั้นแล้ว ก็คือเมื่อเช้าว่าจะทำแต่พอดีก็ติดเมื่อคืนเมาไปหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เริ่มทำกันเลยดีกว่า นะ เดี๋ยวหันกล้องแป๊บนึง เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจาก ชุดเตา ผัดหมูใบตั้งโอนะครับ พอดีอยากจะกินผัดปูของกะหรี่แต่ ฉลองปีใหม่หมดแล้ว ตังหมดก็เลย ผัดหมูแทน น่าจะเหมือนเหมือนกันนะ มันเริ่มร้อนเราก็ ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะครับ พอเหลืองหน่อยใส่หมู โรยรสด้วย ซอสหอยนิดเดียวนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะ แค่ใส่พอ สีมันมันมันนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพี ไม่ต้องเยอะนะ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ ที่มาใหม่ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ใบตั้งโอ๋ลงไปนะครับ คลุกเคล้านิดหน่อย โอเค ดับไฟได้ ตักใส่จานนะครับ วันนี้เรียกว่าไลฟ์ทำเวลานะครับ เพราะมาตอนเย็นเราก็ได้ดูแอดบานนำเที่ยวไปแล้ว ผมก็เลยเร่งรัดเวลาให้ สวัสดีครับหนึ่งผู้เข้าชม เรียบร้อยแล้วนะครับ ผัด หมูใบตั้งโอ๋ เรียบง่าย แต่เวลาทานก็มีประโยชน์ร่างกายแล้วก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่างๆก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง YouTube ของเรานะครับ เก๋า ฮอลิเดย์ รวมทั้ง TikTok และ Instagram ด้วย เผื่อมีอะไรใหม่ๆ เพราะบางครั้งก็อาจจะสับ สับเปลี่ยนกันไลฟ์สดนะครับ บางทีก็ไปไลฟ์สดที่ช่อง YouTube ก็ยังไงก็ผมก็ขอฝากแอดบานไว้คนนึงนะครับ สำหรับ เป็นไกด์พาเที่ยวของเก๋าฮอลิเดย์นะครับ เขาจะพรุ่งนี้เขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกัน ส่วนวันนี้ ผมแอดนานพร้อมกับอาหารจานหลักของเย็นนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ